สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้ มอบข้อคิดเป็น ของขวัญ สำหรับหลายๆคนนะครับ ที่มีความรู้สึกโกรธเคืองความรู้สึกไม่พอใจความรู้สึกเป็นกังวลเครียด ผมได้ให้ข้อคิดครับว่าความอ่อนโยนนั้นเป็นท่าที ของความมั่นใจเงียบๆของคนที่มีความสงบภายใน ความอ่อนสุภาพนะครับพี่น้อง เป็นเครื่องป้องกันเรา จากความขุ่นเคืองใจได้ เวลาที่เราเจออะไรที่ร้อนถึงขีดสุด เวลาที่เรามีความคิดแบบว่า เราต้องมีความรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย เวลานี้งานมันเต็มมือไปหมด เวลาที่ใครๆมาลงที่ ฉันคนเดียว เวลาที่สิ่งต่างนั้นมันขมวดเกลียวเขม็งเรามีความรู้สึกว่าอะไรอะไรก็คือฉัน อะไรอะไรต้องมาลงที่ฉัน แน่นอนครับพี่น้อง เรามีเหตุผลที่ถูกต้องทุกประการที่จะวิตกกังวลและตึงเครียด แต่ผมขอบคุณพระเจ้านะครับ คนรอบตัวผม ก็มีแต่คนที่ใจเย็นๆไม่ยอมจะให้ผมเสียอารมณ์หรืออารมณ์เสียเวลาที่ผมอารมณ์เสีย น้องๆเหล่านี้ก็จะเตือนสติ พี่น้องครับ เตือนสติให้เราอ่อนสุภาพว่าง่ายอ่อนโยนมีท่าทีที่ถูกต้อง นั่นคือสิ่งที่เป็นประสบการณ์ที่ผมอยากจะขอบคุณพระเจ้า และผมอยากจะ หนุนใจพี่น้องนะครับว่า สถานการณ์ต่างๆทุกวันนี้ การที่เรา work from home การที่สถานการณ์ดูเหมือนจะดีขึ้นแต่ยังไม่แน่ไม่นอน เรากำลังวางแผนไปข้างหน้า พี่น้องครับมีหลายสิ่งหลายอย่างครับที่ทำให้เราหงุดหงิดง่ายมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้เราตึงเครียดวิตกกังวล แน่นอนครับ ปัญหาต่างๆเหล่านี้ครับ มันมีเยอะแยะมากมาย สิ่งที่ผมได้แบ่งปันให้กับพี่น้องนั้น ก็แบ่งปันให้กับตัวเองด้วยครับ เราต้องตั้งคำถามครับว่าทำไม โมเสสหรือคนของพระเจ้าจึงมีสันติสุขในใจได้ ทำไม ท่านจึงมีสันติสุขกับตัวเองได้ เพราะ โมเสส ท่านเป็นบุรุษ แห่งหลักการ เป็นบุรุษแห่งหลักการที่ยิ่งใหญ่ หลักการ เป็นพื้นฐานของชีวิต หลักการก่อกำเนิด บางสิ่งบางอย่างที่ถูกสร้างจากหลักตัวนี้ครับ ทุกการตัดสินใจของโมเสสนั้นมีพื้นฐานอยู่บนหลักการนี้ และหลักการนี้เลยเรียกว่าหลักการพื้นฐานของชีวิตครับ ท่านไม่ได้ดำเนินชีวิตไปโดยความรู้สึก แต่ท่านกลับวางชีวิตบนหลักการดำเนินชีวิตของท่าน แน่นอนครับ โมเสสนั้นไม่ใช่เป็นคนที่ทำอะไรถูกต้องเสมอ แต่ท่าน สร้างชีวิตของท่านบนหลักการ แม้ว่าบางครั้งเราจะเห็นนะครับว่าโมเสสก็ผิดพลาด และความผิดพลาดของท่านนั้นก็ใหญ่เหมือนกันครับใหญ่เหมือนกันนะ ใหญ่จนกระทั่งท่านไม่ได้เข้าแผ่นดินพันธสัญญาใหญ่จนกระทั่งท่าน ไม่ได้ทำ ตามที่ท่านฝันไว้ในที่สุด พี่น้องครับพระเจ้าไม่ต้องการให้เราสร้างชีวิตของเรา บนหลักที่ลอยนะครับ แต่บนหลักการที่มั่นคง พระเจ้าไม่ต้องการให้เราสร้างชีวิต วนอยู่รอบๆกฎเกณฑ์ที่หยุมหยิม แต่อยู่รอบๆหลักการพื้นฐานที่ยิ่งใหญ่ ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ดนะครับ ผมอยากให้พี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมอ่านได้แค่ข้อยี่สิบสามนะครับ เพราะความเชื่อ ฉะนั้นเมื่อโมเสสเกิดมา บิดาจึงได้ซ่อนท่านไว้ถึงสามเดือน เพราะเห็นว่าท่านเป็นเด็กรูปงามและบิดาของท่านไม่ได้กลัวคำสั่งของกษัตริย์เลย เพราะความเชื่อ เมื่อโมเสสโตแล้วท่านก็ไม่ยอมให้ใครเรียกว่าท่านเป็นบุตรของธิดาฟาโรห์ ท่านเลือกการร่วมทุกข์กับชนชาติของพระเจ้า แทนการเริงสำราญในความชั่ว ท่านถือว่าการอดทนต่อความอัปยศเพื่อพระคริสต์ ประเสริฐกว่าสมบัติของประเทศอียิปต์ เพราะท่านหวังบำเหน็จที่จะได้รับนั้น พี่น้องครับ ในพระธรรมฮีบรูบทนี้นะครับ โมเสส เข้าใจปัญหาชีวิตที่สำคัญสี่ประการ ปัญหาชีวิตที่สำคัญสี่ประการ ที่พวกเราแต่ละคนก็สามารถเข้าใจได้ ซึ่ง ปัญหาเหล่านี้นะครับมาจากคำถามพื้นฐานสี่ข้อ คำถามพื้นฐานสี่ข้อนะครับผมอยากจะ รวบรัดให้พี่น้องฟัง และพี่น้องคงจะเห็นด้วยนะครับว่า หลายๆครั้งทีเดียวเราต้องกลับมา ตั้งคำถามพื้นฐานสี่ข้อนี้กับ กับตัวเองนะครับ กับตัวเอง ต้องตั้งคำถามสี่ข้อนี้กับตัวเอง คำถามแรกครับก็คือ ฉันเป็นใคร ในข้อที่ยี่สิบสี่นะครับ โมเสสโตแล้วท่านก็ไม่ยอมให้ใครเรียกท่านว่าเป็นบุตรของธิดาฟาโรห์ ทุกท่านจะเห็นนะครับว่า พระคัมภีร์ข้อนี้ ได้แสดงถึงคำถามข้อแรกครับว่า ฉันเป็นใคร คำถามต่อมาครับ ในข้อที่ยี่สิบห้า ท่านเลือกการร่วมทุกข์กับชนชาติของพระเจ้าแทนการเริงสำราญ ในความชั่ว ข้อยี่สิบห้านี้นะครับ ก็คือคำถามที่สอง ฉัน อยากจะเป็นอะไร ฉันอยากทำอะไร พี่น้องครับโมเสสนั้นเลือกที่จะร่วมทุกข์กับชนชาติของพระเจ้า คำถามข้อที่สามครับ ในข้อที่ยี่สิบหกครับ พระคัมภีร์กล่าวว่าท่านถือว่าการอดทนต่อความอัปยศ เพื่อพระคริสต์ ประเสริฐกว่าสมบัติของประเทศอียิปต์เพราะท่านหวังบำเหน็จที่จะได้รับนั้น พี่น้องครับ นี่คือคำถามข้อที่สาม โมเสสตอบคำถามครับว่าอะไรสำคัญจริงๆในชีวิต ของฉัน คำถามสุดท้ายครับอยู่ในข้อที่ยี่สิบเจ็ดครับ เพราะความเชื่อ ท่านได้ออกจากประเทศอียิปต์โดยมิได้เกรงกลัวความกริ้วของกษัตริย์ เพราะท่านมั่นใจประหนึ่งได้เห็นพระองค์ผู้ไม่ทรงปรากฏแก่ตา นี่คือ คำถามสุดท้าย ที่โมเสสท่านตอบ ฉันจะดำเนินชีวิตแบบไหนดี ฉันจะดำเนินชีวิตแบบไหนดี เพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้นะครับผมอยากจะ ตั้งคำถามและขอให้คำถามนี้นะครับที่เป็นคำถามพื้นฐานสี่ข้อที่เราทุกคนจะต้องตอบให้ได้เพื่อที่เราจะ ไม่ถูก คนอื่นขโมยสันติสุขความสุขของเรา ไป เพื่อที่เราจะมีท่าทีที่อ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตน ในการแก้ไขกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ในการที่จะจัดการบริหารชีวิตของตัวเอง ให้อยู่ในพระทัยของพระเจ้าให้อยู่ในพระลิขิตของพระเจ้าโดยที่ตัวเราเราเองนั้นจะไม่แปดเปื้อน จะไม่กังวล จะไม่ถูกใครบางคนขโมยเอาความสุขหรือปล้นเอาความสุขของเราไปได้ พี่น้องครับเราต้องตอบคำถามทั้งสี่ข้อนะครับ ฉันเป็นใคร แล้วฉันอยากจะเป็นอะไรจริงๆแล้วอะไรสำคัญ ที่สุดจริงๆในชีวิตของฉัน และฉันจะดำเนินชีวิตแบบไหนดี พี่น้องครับ ตอบคำถามไหนไม่ได้ อ่านพระคัมภีร์นะครับ อธิษฐานครับ ขอพระเจ้าที่จะ เปิดเผยกับเราบอกกับเราว่า เราเป็นใคร และเราควรจะเป็นอะไรอยากจะเป็นอะไร แล้วเรา มีอะไรที่สำคัญจริงๆ สำคัญที่สุดในชีวิต แล้วเราจะ ดำเนินชีวิตแบบไหนดี ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ถ้าเราตอบคำถามทั้งสี่ คำถามนี้ได้ ผมเชื่อแน่ว่า ชีวิตของเราก็จะ หลุดออกจากความ กังวลความเครียด ความทุกข์ หลายๆอย่าง แน่นอนครับ เราจะสามารถอยู่กับความตึงเครียด ได้ เหมือนกับโมเสสที่อยู่กับความตึงเครียดได้ โดยเราถูกสร้างจากพระเจ้า ภายใต้พื้นฐาน หลักการพระวจนะของพระเจ้า ภายใต้คำถามสี่ข้อนี้ครับว่าฉันเป็นใคร ฉัน อยากจะเป็นอะไรจริงๆอะไรสำคัญจริงๆอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน และฉันจะดำเนินชีวิตแบบไหนดี นั่นคือสิ่งที่ โมเสสผ่านมาแล้ว และเราทั้งหลายทุกคน รวมทั้งผมด้วยครับ ก็จะต้องเรียนรู้ และขอพระเจ้าปรับแต่งพื้นฐาน บางด้าน ในชีวิตของเราพื้นฐานหลักการที่สำคัญบางด้านในชีวิตของเรา ที่ยังไม่เรียบร้อย ที่ยังอยู่ระหว่างการ ซ่อมแซมซ่อมสร้าง under construction ครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่าน ให้เราถ่อมใจลง รับ การเสริมสร้างซ่อมสร้างจากพระเจ้าครับ อาเมน